ทนายหงเตือนพวกลูกหนี้หัวหมอกับคำฮิตติดปากเลย อยากได้ก็ไปฟ้องเอาเรื่องนี้นะคะ ลูกหนี้ทั้งหลายค่ะ ฟังให้ดีนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะ เหมาะมากกับคนที่กำลังเป็นลูกหนี้อยู่ณขณะนี้นะคะแล้วก็ยังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่ คืออย่างนี้ค่ะ ทนายหงหัทยานะคะ ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความระบุเอาไว้นะคะว่าเตือนลูกหนี้หัวหมอกับคำพูดที่ว่าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา มันไม่มีนู่นนั่นนี่ไม่น่ารักค่ะ จากที่เจ้าหนี้เนี่ยเขาจะเมตตาไม่ฟ้องใช่ไหมคะ พูดทีไรเนี่ยเขาฟ้องจริงทุกรายนะคะ ไม่พอค่ะ เธอยังมีการออกมาแนะนำกฎของการเป็นลูกหนี้ที่ดีมีกฎด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้าไปยืมเงินเข้ามาเนี่ยแล้วไม่มีชำระหนี้ก็ให้บอกกล่าวเจ้าหนี้เข้าไป นั่นก็คือ 1 ถ้าไม่มีใช่ไหมคะ ก็ให้บอกกับเจ้าหนี้ไปว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแล้วขอนัดอีกทีว่าจะมาชำระเมื่อไหร่ 2 ค่ะ อย่าหนี ให้รับโทรศัพท์เจ้าหนี้ทุกครั้งนะคะ อย่าขาดการติดต่อไปเลย ให้รับโทรศัพท์ไลน์ให้ตอบ เจ้าหนี้เขาจะได้รู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ ให้แสดงเจตนาว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะชำระหนี้ ไม่ใช่แบบอิดออดอิดออดไม่รับโทรศัพท์ไม่ได้ค่ะ 3 นะคะ ให้จ่ายค่ะ จำไว้นะคะ การเป็นหนี้เราจะต้องชำระ ให้แสดงเจตนากับเจ้าหนี้เสมอว่าคุณยังต้องการชำระหนี้อยู่ เช่นกำลังทำงานหนักนะ หรือว่าพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาเงินมาชำระหนี้ ไม่ใช่ไปลงโพสต์กินหรูอยู่สบาย แต่ว่าหนี้ไม่ชำระ อันนี้ไม่เก๋นะคะ ไม่เท่เลยไม่ได้ คนเขาดูออกค่ะว่ามันปลอม ถ้าคุณเนี่ยไม่มีเงินชำระหนี้นะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยสามัญสำนึกค่ะ สามัญสำนึกเป็นสิ่งสำคัญ สามัญสำนึกคือสิ่งที่คุณจะต้องมี เมื่อเราไปยืมเงินเขาแล้วเนี่ย ไม่ว่าเจ้าหนี้เขาจะให้เงินคุณมาด้วยแบบเอ้ยก็เขาให้มาเอง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็คือคนที่ให้เงินคุณมา เขาคงมีความเมตตาอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ ให้นึกถึงตอนที่ไปยืมเขาบ้าง มีเจ้าหนี้หลายท่านมาหาทนายหงส์นะคะ ให้ทำคำฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายกับลูกหนี้ในทันทีค่ะ กับคำพูดที่ว่าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา เขาก็ฟ้องสิคะ อย่าท้านะเรื่องนี้เงินเขาด้วยจากที่เขาไม่ต้องการที่จะฟ้องใช่ไหมคะ แต่ฟ้องจริงทุกรายค่ะ และศาลพิพากษาให้ชำระหนี้รวมถึงค่าธรรมเนียมและค่าจ้าง ทนายความด้วยนะคะ หากมีการดำเนินการถึงขั้นบังคับคดีเนี่ย ถึงแม้จะเป็นหนี้เพียงแค่หลักหมื่นหลักพันหลักแสนอะไรเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องมีการบังคับกับทรัพย์สินที่ดินบ้าน แล้วก็ต้องยึดรวมถึงอายัดมาชำระหนี้ทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็คือมีการยึดทรัพย์ขึ้นมานั่นแหละ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะแนะนำถึงลูกหนี้ด้วยความปรารถนาดี เป็นหนี้เขาแล้วต้องชำระนะคะ แม้ว่าไม่มีก็อย่าหนีและให้จ่ายค่ะ คำพูดนี้ที่บอกว่าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา อย่าใช้เด็ดขาด เพราะว่าคุณจะโดนฟ้องจริงๆนะคะ และฟ้องในทันทีด้วย แฮชแท็ก ขอบพระคุณลูกความทุกท่านที่ไว้ใจ ให้ทนายความดำเนินคดี เรียกได้ว่าอย่าเล่นนะจ๊ะใครจะพูดว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอันนี้ก็ไม่ได้อีกเช่นกันนะคะนึกถึงตอนที่ไปยืมเขาด้วยเนาะแทบจะกราบคานเข่าเข้าไปเบนจางเข้าไปดิดแล้ว แต่พอถึงเวลาเขาทวงอะ ทำเป็นแบบมึนอะไม่มีอะจะมารี่เลือดกับปงกับปูอย่าหาทำนะจ๊ะพี่จ๋าถือว่าขอกันดีๆเนาะเขาฟ้องได้นะแล้วคุณเนี่ยจะแบบไม่เหลืออะไรเลยนะเตือนแล้วนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม